มื่อนี้พาทุกคนมานยางยืส่วนสาธารณะเอากามแขงกามขามายางพอนไขมือพักอยู่ห้องละลากับมือต้องยางไปมาเพื่อให้ได้เหงื่อเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงยุลาลายกับบุดีต้องมีการยืดเส้นยืดสายได้พอให้ได้เหงื่อไปอาบนำ ส่วนสาธารนณะอยู่กลางป่าอากาศโคตรดีเลยมีตู้ให้นางลินพร้อมพักพรอย้อนกายอยู่ในอากาศเลยสุดอยู่กลางป่าดงนี่แหละการร้ากแบตเตอรี่ชีวิตของคอยเพื่อสู้งานในมือต่อ,ตอไปตู้ก็โคตรงามเลยทุกคนบรรยากาศโคตรดีวิวเลนส์ยอดเลยเนาะเธอไมีเธอ โอ้งามขนาดตุกกขัดเลยมี้วดมีลายฟังเสียงซสาส,าสาวาซิงเปิดหูเปิดตาอ,อากาศสุดยอดเลยอากาศโคตรดีทุกคนิีดีบรรยากาศดีอากาศดีสวยงามนะกระมือกาย